นี่ค่ะร้านฟุส ร้านใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในค่ะ ร้านขายเครื่องไฟฟ้า โทรศัพท์มือถือ มีแทบทุกอย่างเลยค่ะ เป็นร้านใหญ่มากในเมืองอำเภอบงทุยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมข้างในเลยค่ะ นี่ค่ะ ป้าทิพพามาชมร้านขายทีวีค่ะ ร้านขายทีวี ในสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ดูกันเลย ร้านใหญ่มากเลยค่ะ อยู่ในห้าง ดูกันดูเลยดู ร้านใหญ่มากๆ พามาดูร้านขาย ไอ้พวกโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์แล้วก็ ทีวีค่ะ อันนี้ทีวีเมืองนอก นี่ค่ะ ทีวีเขา เปิดหลายช่องค่ะเนี่ยทีวีของสวิตเซอร์แลนด์ เปิดหลาย ช่องมาก อันนี้กีฬา หลายช่องเลย นี่ค่ะ เขาเปิดไปทั้งวันเหมือนเมืองไทยเราเลย ร้านขายทีวี นี่ค่ะ เปิดทุกช่องเลยว่าเพราะว่ามันหลายช่องมากเหมือนบ้านเราอะค่ะ นี่ช่องกีฬาก็มี หลากหลายมาก กับฟุตค่ะ ร้านค้าชื่อร้านฟุต อยู่ในมิโก คนอยู่สวิตเซอร์แลนด์จะรู้ดีว่ามันมี นี่ค่ะขายเครื่องไฟฟ้าเยอะมาก ร้านใหญ่ค่ะ ทีวีจอเบ้อเร่อเลย มาดูราคากันค่ะ อันนี้ราคา 1,399 นี่เป็นเงินสวิสค่ะ สวิสฟรัง ก็ไม่แพงนะคะ ถ้า1,000ก็ประมาณ40,000 40,000ถ้าอีก400ก็ 4 4 16 อีก 16,000 50,000 กว่าบาทค่ะ กี่นิ้วแล้วเนี่ย <laughs> ดูว่าละกี่นิ้ว โอ้อันนี้ใหญ่มาก มีรายละเอียดบอกกี่นิ้ว ใส่แค่50 นิ้ว เยอะมาก อันนี้ฟู้ดนี่ในเครือโค้กค่ะ ร้านโค้กจะมียี่ห้อโค้กไว้ ร้านใหญ่มาก มีเครื่องไฟฟ้าเยอะ